ทำไมคนเพิ่งรวยถึงชอบใช้ของแบรนด์เนม หรือซื้อของแพง อาจฟังดูแปลก แต่คำตอบอาจอยู่ในพฤติกรรมทางสมองของพวกเขา คนที่หันมาใช้จ่ายเงินมากๆ บางครั้งไม่ได้ทำเพียงเพราะต้องการอวดรวย แต่เป็นเพราะความพอใจทางจิตวิทยาที่ได้จากการซื้อของเหล่านั้น อ้างอิงจากการวิจัยของมหาวิทยาลัยนาโปลีพบว่า การซื้อสินค้าราคาแพง สามารถกระตุ้นส่วนของสมองที่เกี่ยวข้องกับการรับรู้รางวัลได้อย่างเข้มข้นทำให้พวกเขารู้สึกดีและมั่นคงในสถานะทางสังคม นอกจากนี้การศึกษาแสดงให้เห็นว่า 75%ของคนเพิ่งรวย รู้สึกว่าเพื่อให้ยอมรับในสังคมใหม่ การสวมใส่แบรนด์เนมเป็นวิธีแสดงถึงความสำเร็จ แต่การซื้อของแพงก็อาจสะท้อนถึงความพยายามในการเสียหน้ากับคนรอบข้าง หรือสร้างความประทับใจในตัวเองมากกว่าที่คิด แล้วคุณล่ะ รู้สึกยังไงเมื่อซื้อของแพง อย่าลืมกดติดตามถ้าชอบเรื่องแบบนี้ครับ